สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกมอุลตร้าแมน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอุลตร้าแมนนะครับ ซึ่งขั้นแรกผมก็จะแนะนำในการ เข้ามาเล่นแบบใหม่ๆนะ ขั้นแรกท่านผู้ชมกดออกศึกตรงนี้เลยนะครับที่ผมวงกลมให้ นี่กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะมันก็จะมาให้ ของผมอยู่อันดับสองผมยังไม่ชนะ พิทักษ์อนาคตหรือว่าอุลตร้าแมนทาเอ้ยทีก้าเอ้ย ทีก้าเออใช่แน่นอน อันดับแรกนะ นี่ก็คือถอนเอ้ยไม่ใช่ ถอนทัพฉุกเฉินนะ ถอนทัพฉุกเฉินมันก็จะเป็นผมได้สี่คะแนนหรือเปล่าไม่ใช่คะแนนไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กดมาตรงอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมวงกลมให้สำหรับคนที่งงนะ กดมาตรงนี้เลยนะครับ กดเลยนะครับ ก็จะเป็นอันดับแรกนะครับ ขั้นแรกมันก็จะเสียเริ่มต่อสู้ลบสี่นะ ไอตัวที่เป็นอันนี้แล้วผมวงกลมให้ ถือ นี่นะ ตัวนี้ครับผมมีเก้าสิบเจ็ดนะ เริ่มต่อสู้ลบสี่นะครับเก้าสิบเจ็ดลบสี่นะครับ งั้น งั้นผมว่าตอนแรกๆมันไม่เสียมะเริ่มต่อสู้มันไม่เสียมั้ง เออไอ้ลบอันนี้อ่ะไอ้ลบไฟฟ้าเอออะไรวะ ลบเหมือน The Flash ตรงตรงกลางอ่ะของ The Flash อ่ะนะ มันแบบมันน่าจะไม่ลดมั้งค่ะ ลดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมากดเข้าเล่นกันเลยนะ เสียเวลามากแล้วกดเลย ก็จะเสียนะครับ อันนี้ก็เรามันโหลดนะครับ นะครับผมก็เป็นซีโร่นะครับเลเวลสิบแปดนะสามดาวนะ ผม ตอนนี้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่นไม่เล่น Free Fire นะ ที่เมื่อวานผมถ่าย อี พี หนึ่งนะ Free Fire Free Fire เก็บโทเค็นนะสำหรับคนที่ดูแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ครับอันนี้ไอสลักเกอร์ อันนี้อะไรก็ไม่ปล่อยพลัง จุ๊บจุ๊บเตะไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนแรกก็จะเห็นซีโร่มันสู้กับเบเลียวนะ เข้ามาแรกๆนะ นี่ก็กดเข้าไป อันนี้ผมมีได้ไซกี้กับโนอา ผมจะไปแนะนำตัวละครที่ทุกคนควรจะเล่นนะสำหรับมือใหม่นะครับ นี่อย่างเท่ เสียงอาจจะ เออ เอ้ย เอ้ย เอาอีกแล้ว เสียงมันอาจจะเบานิดหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมกดข้ามวิดีโอก่อน โอเคเรามาโหลด ถ้ามันถ้ามันค้างแบบนี้นะครับให้ทุกคนกดตรงไหนก็ได้กดกดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงนี้ก็ได้กดตรงไหนก็ได้นะครับแล้วมันก็จะแล้วมันก็จะหายค้างเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับเราก็จะได้เสียชิ้นส่วนอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับ หรือคอสมอสอุลตร้าแมนนะครับ นี่ครับผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่เราควรเล่น ซึ่งตัวนี้ผมก็มีสัตว์ประหลาดนะครับ ที่ผมแนะนำเลยนะครับอันดับแรกนะมันจะให้เลือกมาเออ มันจะให้เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เบบี้อูนะครับแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้นะทุกคน ข้อแรกให้ทุกคน ถ้าจะเล่นแบบนี้นะครับผมว่า เลย ผมว่าให้ทุกคนเลือกเบบี้อูดีกว่านะครับเพราะมันดีมากเบบี้อูนะ มันตีแรงมากนะครับค่าเลเวลสิบห้าแบบนี้ครับ ปั๊มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับที่ผมพาเล่นเมื่อกี้นะครับมันก็จะ ขึ้นเลเวลด้วยนะ แล้วแต่ความชอบนะครับถ้าใครจะเลือกแบบนี้ก็เลือกได้นะครับ Nexus นะ ใครจะเลือกก็เลือก Nexus เออใช่มันชื่อ Nexus นี่ทุกคน เออมันชื่อ Nexus ใช่หรือเปล่า ผมพูดโนอาหรือเปล่าตอนนั้นเออไม่เป็นไร ผมลงๆนิดนึงนะครับ แล้วตัวละครต่อมาเดี๋ยวผมพาไปเลือกเลยมา นี่กดมาแค่ ตรงนี้นะครับ นี่กดมาตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลยนะทุกคนก็จะเห็นทั้งหมดที่มันมีอุลตร้าแมนนะครับ มันก็จะมีแต่ตัวล่างๆนะนิดหนึ่งนี่มันคืออะไรอ๋อนางฟ้า จำได้แล้ว ตัวละครต่อไปที่ผมจะให้ให้ดูนะครับ นั่นก็คืออุลตร้าแมน กิงกะนะทุกคนกิงกะนะ อุลตร้าแมนกิงกะนะครับ ก็เลเวลหนึ่งมันก็จะเทพนะครับ ถ้าเลเวลประมาณปลายๆแล้วก็ดาวเยอะๆนะมันจะเทพมาก แต่ถ้าเลเวลสองคือมันจะคูณไปเลยนะครับคูณแบบเทพเทพเทพเกินอะครับเออ แต่รอบนี้ไม่มีกิงกะเป็นสตอรี่นะครับ อันดับต่อไป นะครับ ก็คือทีก้านะ อุลตร้าแมนทีก้านะครับ อุลตร้าแมนทีก้าตัวนี้นะ ก็มันก็จะเทพนะครับ คือตัวที่ผมกล่าวมาทุกตัวนะครับมันก็จะเทพนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะทุกคนทีก้านี้นะครับ ถ้าทุกคนจะอัปเกรดให้มันเทพคูณอีกมันเออเหมือนเหมือนกิ้งก่านะครับต้องใช้สองร่างนี้เลย ร่างร่างอุลตร้าแมน เผาฮีโร่อันนี้ก็ อ๋อมันเหมือนกัน ร่าง power อันนี้ล่ะ ร่างสกายนะครับ มันจะมีให้อ่านตรงนี้นะครับ โอเค เพลงมันเหมือนคล้ายๆนาเลลืออยู่โวโวชีเอ้ยไม่ใช่ <coughs> โอเคครับ ต่อไปตัวละครต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับนี่ก็คืออุลตร้าแมนโนอานะครับ มันได้ง่ายมากเลยนะครับถ้าเราเล่นไปสัก สามวันนะมันก็จะมีให้เรากดโฆษณานะครับกดโฆษณาเป็นอุลตร้าแมนโนอาแค่อุ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โห ผมขอตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับทุกคน ไปกันเลยเอาก็ต้องไปแล้วครับเออมันมีให้กดข้ามเลย เพราะแค่สิบชิ้นส่วนอุลตร้าแมนก็ได้แล้วนะครับ สิบชิ้นส่วนแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะกดมาที่กระเป๋านะ แล้วเรานี่สิบชิ้นส่วนอันนี้ก็ ยังแลกไม่ได้เลยผมไม่รู้นะมันแลกยังไงอันนี้แต่ว่าสิบชิ้นส่วน นี่ชิ้นส่วนแบบนี้นะครับชิ้นส่วนแบบนี้นะครับหาได้ง่ายมากบางทีก็ให้เรากดโฆษณาบางที ก็การต่อสู้มันก็จะมีให้เรา แลกชิ้นส่วนนะ นี่งานต่อสู้อันนี้นะครับ เอออย่าเพิ่งนะ ผมขอตัดก่อนมันเจ็ดนาทีแล้วเนี่ยอย่างการต่อสู้นี้มันก็จะได้ชิ้นส่วนตัวละครแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะมันจะได้ประมาณหนึ่งชิ้นนะครับเพียงแค่สิบชิ้นโฆษณาแบบนี้นะครับ เพียงแค่สิบชิ้นก็แลกได้แล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี แรกผมก็จะขอแนะนำตัวละครประมาณนี้นะครับ ตัวละครที่ทุกคนจะควรเล่นนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรากดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ